สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ มะ ยูสคาร์นะฮะวันนี้ก็ จะพาชมในส่วนของตัวรถเบนซ์นะฮะ crossover นะฮะด้านหน้าผมนี่เลยนะครับ ก็คือเจ้าตัว Mercedes-Benz GLA 200 นะครับ ตัวนี้ก็จะ เป็นตัวปี 2014 นั่นเองนะครับนะราคาป้ายแดงก็จะอยู่ประมาณล้านกว่าบาทนะครับนะแต่ตอนนี้ของเราขายเพียง 899,000 บาทเท่านั้นนะฮะ 899,000 บาทได้รถเบนซ์นะฮะ SUV นะครับ crossover สายลุยก็ได้นะฮะขับในเมืองได้ตลอดเลยนะครับ นะครับคันนี้บอกได้เลยว่าเรามีถึง 2 คันเลยนะครับ สีดำกับสี เทานะครับนะลูกค้าชอบสีไหนก็สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0843848404 นะครับ ตัวเบนซ์คันนี้นะเป็นตัวเครื่องยนต์ 1.6 ลิตรนะครับ 156 แรงม้านะครับ เป็นเกียร์ออโต้ 7 สปีดนั่นเองนะครับ เป็นรถ แบรนด์หนึ่งที่น่าใช้มากนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวโฉมแรกเลยที่นำมาทำการตลาดในเมืองไทยนะครับนะครับคันนี้ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะราคา 899,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย แล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นั่นเองอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมมาด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับกับเจ้าตัว GLA 200 คันนี้น่าสนใจยังไงครับ คันนี้นะครับก็ไฟหน้าของเขาให้เป็นไฟหน้าแบบ ไบซีนอนนะครับ มีไฟ Daytime Running Light นะครับ นะครับโคมไฟแบบว่าดูสปอร์ตอย่างนี้เลยนะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีโลโก้เบนซ์นะครับ มีแล้วก็มีในส่วนตัวตะแกรงที่เป็นลายนะครับคล้ายๆรังผึ้งนะครับ ป้ายทะเบียนนะครับจะเป็นฉอชิงคอควาย 2854 กรุงเทพมหานคร มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ นะครับ สวยๆเลยนะครับ สวยเลยและส่วนของตัว part ด้านข้างคันนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ คันนี้ ล้อแม็กนะครับจะได้เป็น ล้อแม็กขนาด18 นิ้วนะครับเป็นล้อแม็กสเปคเดิมจากโรงงานเลยนะครับเป็นสี two-tone สีดำหน้าเงานะฮะ ได้เป็นยางยี่ห้อคุโมะนะครับปี 2021 นะครับสัปดาห์ที่ 30 ยางดอกลึกๆเลยนะฮะลูกค้านะครับแล้วก็ตัวรถบางๆไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนแล้วก็ กระจกนะครับปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยวเป็น LED แล้วนะครับนี่เลยสวยๆนะครับแล้วก็ในส่วนตัวนี้ก็จะให้แร็กมาจากโรงงานเลยนะครับ คู่แข่งของเขาจะมีในส่วนตัวBM X1 นะครับ นะ Audi Q8 อะไรอย่างนี้นะครับมินิก็จะเป็น Countryman นะครับตัวนี้ก็จะได้เป็นรีโมทแบบนี้เลยนะครับ นะครับแล้วก็มีโครเมียมนะครับเดินเส้น นะตรงกับประตูแล้วก็ตัวเสา B นะครับจะเป็นสีดำเงานะฮะเดี๋ยวเราดูรอบๆก่อนนะครับคันนี้ให้มันเป็นดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบ LED นะครับผม นะครับมีท่อมาให้2ข้างเลยนะครับโลโก้ GLA 200 ตัวนี้จะมี2รุ่นนะครับ GLA 200 กับ GLA 250 นะครับ250 จะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 1,600 นะครับนะเครื่องยนต์เบนซินนะครับก็มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้มีในส่วนตัว กระจกด้านหลังเป็นไล่ฝ้าแล้วนะครับที่ปัดน้ำฝนไฟเบรกตัวที่3มีมาให้หมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวท้าย รถนะครับตัวนี้ก็ฝาท้ายยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับยังเป็นแบบแมนนวลธรรมดานะครับนะรายละเอียดตัวรถเดิมๆเม็ดอาร์ตตะกับต่างๆนะครับรอยซีลเดิมๆเลยน็อตไม่มีขยับนะครับเม็ดอาร์ตแบบว่าคมชัดเลยนะครับ ในส่วนตัว ท้ายเนี่ยช่องเก็บสัมภาระกว้างมากนะกว้างมากเลยลูกค้าแล้วก็ นะครับ เนี่ยกว้างมากเลยแล้วก็เบาะนะครับสามารถพับไปด้านหน้าได้นะครับ นี่นะครับสามารถพับแบบนี้ได้เลย นี่มันติดเบาะอยู่ด้านหน้านะครับพับได้เลย เบาะภายในจะเป็นเบาะสีดำนะฮะ เดินได้ด้านขาว นะฮะแล้วก็ มาดูภายในกัน นี่นะครับ ภายในนะครับแผงประตูนะครับก็จะเป็นหนังสีดำนะครับพอเปิดด้านในก็จะเป็นสีบอลนะครับกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับนี่เบาะก็จะเป็นแบบ ด้านข้างนะฮะจะเป็นหนังนะครับตรงกลางก็จะเป็นผ้านะครับดีไซน์ออกมาได้สวยนะครับสวยมากเลย นะฮะนี่ไฟห้องโดยสารนะครับเพดานของเขาจะให้มาเป็นสีเทานะครับ นี่เบาะคือทรงสปอร์ตมากนะครับทรงสปอร์ตมากแล้วก็ขับดีมากนะฮะรุ่นนี้ขับดีมากเลยนะครับ ในส่วนของตัว นะ scuff plate ติดมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะฮะแล้วก็ คันนี้ไมล์วิ่งเพียง100,000นะครับ 117,000นะครับ117,000พวงมาลัย multifunction นะครับ สวยๆนะฮะเครื่องเสียง ครบเลย FM AM USB Bluetooth ได้หมดนะครับ แอร์ก็จะเป็นแบบ manual นะครับ นี่นะฮะรถเพิ่งเข้ามาแล้วก็ตัวเบาะนะมี memory set มาให้2 3 3เซตนะครับสวยๆถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เข้ามาลองขับ นะครับ เข้ามาลองขับกันได้เลยนะครับ ของเราเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะฮะมีทั้งสีดำและก็สีเทานะครับสองคันนี้เลยนะยังไงก็ขอฝากด้วยสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถ SUV นะครับเบนซ์ว่าเป็นรถคันแรก น่าใช้นะรุ่นนี้น่าใช้มากนะครับ ราคาเพียง 899,000 บาทนะครับสำหรับสีบรอนซ์นะครับสีเทา นะฮะก็ขอฝากด้วยก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมายุสคาก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ